ไทยเราก็เช่นเดียวกับหลายประเทศทั่วโลกที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อม โดยได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน หรือ SDGs ไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แต่วิกฤตด้านสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันทำให้สุ่มเสี่ยงที่จะไม่สามารถบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนได้ แม้ในระหว่างปี 2560 ถึง 2564 ประเทศไทยจะมีงานวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมจำนวนมาก แต่ก็ยังมีช่องว่างขององค์ความรู้ในเรื่องนี้อยู่หลายด้าน ชี้ให้เห็นถึงการจัดการองค์ความรู้อย่างไม่เป็นระบบที่ดีพอ และที่สำคัญยังขาดการนำผลการศึกษาวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมไปใช้ประโยชน์ รายงานของโครงการการพัฒนาระบบการบริหารจัดการความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อสนับสนุนการพัฒนาวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรือ ววน.ที่เสนอต่อสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม สกสว จึงได้สรุปประเด็นท้าทายและโจทย์วิจัยด้านสิ่งแวดล้อม ที่ไทยควรมีการศึกษาวิจัยไว้ดังนี้ ด้านความหลากหลายทางชีวภาพ อาทิ ชีววิทยาสังเคราะห์ และความหลากหลายทางชีวภาพกับความมั่นคงด้านอาหาร ด้านการจัดการน้ำอาทิ ความเหลื่อมล้ำในการบริหารจัดการน้ำ และผลิตภาพการใช้น้ำกับมูลค่าทางเศรษฐกิจ ด้านการจัดการทรัพยากรและขยะอาทิ การผลิตโดยใช้หลักเศรษฐกิจหมุนเวียน และการประเมินผลกระทบด้านสุขภาพและเศรษฐกิจ ด้านทะเลและมหาสมุทรอาทิ การประเมินมูลค่าทางเศรษฐกิจของกิจกรรมทางทะเลและชายฝั่ง ปัญหาไมโครพลาสติก และการสร้างศักยภาพของบลูคาร์บอน ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอาทิ การพัฒนาเทคโนโลยีการดักจับ การใช้ประโยชน์และการกักเก็บคาร์บอน เพื่อบรรลุเป้าหมายการเป็นกลางทางคาร์บอน รายงานดังกล่าวยังได้เสนอแนวทางการพัฒนาระบบววน.ด้านสิ่งแวดล้อม โดยให้ปรับปรุงระบบการจัดสรรทุน เพื่อกระตุ้นให้เกิดนวัตกรรม
เวลาไปลงพื้นที่
ขับเคลื่อนงานวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมอย่างบูรณาการระหว่างภาคส่วนต่างๆ
ในจังหวัดเนี่ย
มีแพลตฟอร์มทางวิทยาศาสตร์ กลไกการแบ่งปันแลกเปลี่ยนข้อมูล และสิ่งอำนวยความสะดวกในการทำวิจัย และสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศในการวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้น